ลือกอันคลิปก่อน ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวหมัดมวยและก็ชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ เจอกับซุ้มตองเก้าเก้านะครับ วันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ วันนี้มาพูดถึงคู่มันอีกคู่หนึ่งนะ ที่กำลัง จะปะทุหน้าหน้า หน้ามือถือเนาะ อีกอีกคู่หนึ่งครับ ระหว่างไอ้ขุนเข่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นาบินปะทะซอลินอูนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด กันยานะครับ ผมว่าคู่นี้มันทะลุฟ้าเหมือนกันนะ มันทะลุฟ้าเหมือนกันครับ คู่นี้เนาะ ผมก็ยังมองความยาวแล้วก็ความ ความได้เปรียบรูปร่างของไอ้นาบินนะครับ ที่จะ ที่จะกระทุ้ง นะครับซอลินอู ให้นอนเหยียดทิ้งนิ่งได้นะครับเนาะคู่นี้หน้ามันครับหน้ามันเดี๋ยวผมรอติดตามนะครับรอติดตามทุกท่านนะครับ วันเชมเป็นวัน ลุมพินี นัด นัดใหญ่เนาะนัดใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา นะครับ ผมก็ยังมองว่า นาบินขวางยากครับช่วงนี้ สภาพร่างกายดี จิตใจที่ห้าวหาญนะครับ เข่าที่แหลมคมนะครับถ้าถ้าจะกระทุ้งทะลุ ได้นะครับทะลุถึงตับไตไส้พุงได้นะครับเพราะว่า แค่ยกมันก็ถึงคางนะครับเนาะยังยังมองที่ นาบินนะครับคู่นี้ถ้าได้เจอกันมันแน่นอนนะครับมันแน่นอนเนาะไอ ไอซอซอซอลินอูนี่คือไอ มวยพม่าจอมเดือดอีกคนหนึ่งนะครับ พม่าจอมเดือด ที่ สกัดตัวดังของไทยมาหลายหลายคนนะครับเนาะ เป็นนักชกที่มี สไตล์การชกแบบ สไตล์การชกคล้ายๆ เสกสรรอขวัญเมืองนะครับ นี่คู่นี้มันแน่นอนครับรอติดตามครับวันนี้ รายงานประมาณนี้ครับนะคู่นี้ผมชอบมากครับผมชอบแบบ โอ้รายการนี้มีหลายคู่ที่มันๆนะครับเนาะผมก็จะพยายามทำขึ้นมา หลายๆคลิปนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ